ณดาวเคราะห์แห่งหนึ่งที่แสนสงบสุข จนกระทั่ง มีกองยานลึกลับแห่งหนึ่งได้เข้าทำการลุกลานและผู้นำกองยานเหล่านี้ก็คือ ด็อกเตอร์เอกแมนผู้ชั่วร้าย <laughs> มีคนชมกูด้วยเฮ้ย
เฮ้ยใครก็ได้บอกฉันทีว่าไอ้เม่นสีฟ้านี่มันขึ้นมาบนยานฉันได้ยังไงวะ
โหต้อนรับฉันอย่างดีเลยนะเอกแมน
ยิงมันเลย
ไปแล้วโว้ย เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยวู้ เฮ้ย ว้าว
เฮ้ยไอ้พวกขยะไร้ประโยชน์เอ้ย
หลบแบบดิจิตอลอารมณ์แบบดิจิตอล
มึงจะจิจิโต้อีกนานไหม เฮ้ย
ฮะมีแค่นี้เองเหรอ
โอ้ขอบคุณที่ถามเอาไปกิน
ที่ผายไม่น่าถามเลย
เฮ้ย ไม่เฮ้ยไปโดนสักเล็กเลย
หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลแล้วก็ดิจิตอล
โอ้ฉันจะหมดความอดทนกับมึงแล้วนะเว้ย
ฮะอะไรเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเยอะ
เสร็จฉันละไอ้เม่นสีฟ้า
นายตั้งข่ายที่เสร็จฉันเอกแมนอืม
ไรวะ โอ้ โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ถึงตาฉันแล้วล่ะเฮ้ยย่า
โอ้ ย ไอ้ชิบหายโซนิกติดดราก้อนบอลน่ากลัว
รอก่อนสิเอกแมน
ไอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันตามมาแล้ว โอ้โหหมดการยันหนึ่งพันล้านกู โซนิก ผมต้องขอโทษจริงๆต่อจากนี้ผมจะปรับตัวเป็นคนดีแล้วแล้วผมสัญญาเลยว่าผมจะใช้ความรู้ที่ผมมีไปพัฒนาบ้านเมืองให้ดีขึ้นนะครับ
ว้าวถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงฉันอยากให้นายน่ะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคให้กับบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็สาธารณสุขนะ
เอ อ ก็เฮียและไอ้สัตว์
ฮะอะไรเนี่ยเฮ้ยสวยแล้วเงือ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ให้เอาเงินของกูไปพัฒนาบ้านเมืองเหรอถ้าเกิดมันไม่ทราบประโยชน์แล้วกูจะทำทำไม
เออ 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 เอ อย่า เออเออ
อย่างนั้นแหละ เงอ เออ เออเออ ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว และยิงได้ อืมช่างสวยงาม โอ้ ได้ผลเกินคาด เงอเออเออเออ เงอ เงอ เออ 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 สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จ เป็นไปตามแผนเอาไว้เดะเลยในที่สุดสิ่งมีชีวิตที่หลับไหลอยู่ในดาวดวงนี้ก็ตื่นขึ้นมาสักที เพียงแค่ขโมยพลังของมันมาใช้เท่านั้นแหละเอกแมนแรงก็จะถือกำเนิดสักทีเมื่อ <laughs> นี่นายทำอะไรกับโลกใบนี้กันแน่โถโซนิกฉันแค่จะสร้างโลกใบใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง แล้วเจอกันเพื่อนยาก ฮะเออเออเออ เออ